สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ คลิปนี้ผมนำหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ มาให้ท่านได้รับชมนะครับ ถ้าท่านดูถูกใจดูชอบสนใจติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์เนี่ยมันจะดูแบบเขาเรียกคล้ายพิมพ์แปะยิ้มนะครับ ลักษณะคือว่า ปากจะออกฟางแล้วก็ยิ้ม ฉีกยิ้มนะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ย ร่องของคิ้วเนี่ยด้านบนจะลึกนะครับ ดูใหญ่ ตาก็ดูลึกดูดูใหญ่ จมูกก็ มันก็ไม่สึกมากนะครับ ดูแบบ มันดูลักษณะโด่งคางแหลมนะครับ ลำตัวจะ อ้วนท้วนนะครับ เหมือนพระสังกัจจายนะครับเนี่ย จะไม่มี จะไม่มีรอยประกบนะครับ มาดูด้าน ด้านหูก็ ใบหูจะถึงไหล่นะครับ วางที่ไหล่เลยนะ วางที่ไหล่ด้านทั้งสองด้านนะครับ ดูแล้วมองไม่มี รอยประกบด้านข้างนะครับ รอยประกบด้านข้างยังไม่มี แล้วมาดูที่ เส้นจีวรนะครับ เส้นจีวร จะคมเป็นสันนะครับ ชัดเจนนะครับ คมสันชัดเจน สังกติใหญ่ เส้นจีวรเส้นแรกก็แทงเข้าไปใต้สังกติเลยนะครับ เส้นที่สองก็มีเนื้อเกิน อยู่ ด้านบนนะครับ ตรงระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองตรงปลายนะครับ เม็ดไม่ใหญ่เม็ดเม็ดประมาณเม็ด เม็ดเล็กๆนะอยู่ระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองครับปลายของจีวรที่แทงเข้าไปที่สังกตินะครับ มาที่ สังกติด้านล่างนะเนี้ยมันก็จะดูตัด มนทางด้าน ซ้ายนะครับ ทางด้านเนี้ย ด้านซ้ายพระ ก็จะตัดลงนะ ด้านฝานี่ก็จะตัดไม่เยอะ มันก็จะมาถึงมือ มือซ้ายขององค์พระที่หัวแม่มือจะลักษณะมันจะชนกันนะ นะครับ แล้วก็มี มีเนื้อเชื่อมนะครับ เนื้อเชื่อมเนี่ยอยู่ตรงตรงเนี้ย เนื้อเชื่อม หัวนิ้วมือนะครับ จะมีเนื้อเชื่อมนะครับ เนี่ยเห็นมองเห็นอยู่ แต่ผมมือลักษณะโหนี่มือจะชนกันนะมีมือรองนั่งนะครับมือ มือซ้ายเนี่ย จะมีเห็นชัดมือซ้ายนะครับ มีมือรอง มาที่ ด้านขาฝาทับขาซ้ายนะครับขาฝาก็เป็น เป็นสันพอประมาณนะครับขาฝาขาซ้ายด้านล่างนี่ก็จะเป็นสันมากฝา นะครับเนี่ยมากฝาเป็นสันเลย แต่ตรงนี้มันไม่มีเม็ดนะ แต่ขึ้นมานี่มันจะมีอยู่สองเม็ดครับเม็ด เม็ดใหญ่หนึ่งเม็ดหนึ่งแล้วก็เม็ดเล็กเม็ดหนึ่งนะ เนี่ยตรง เหนือ สวงเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สอง หรือว่าจีวรนั่นแหละ ด้านนี้ก็จะมี ใต้มือ ใต้มือตรงนี้แล้วลงหัวนิ้วชี้นะมีเม็ดเม็ด ไข่ปลาอยู่เม็ดหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ ด้านหน้าก็ตามซอกคอตามซอกหูก็จะเป็นสนิมแดงนะครับ เนี่ย สนิมแดงด้านฐาน ตามซอกขาเนี่ย ตรงหัวเข่าตรงซอกจีวร เดี๋ยวมันจะไหวๆเลยนะพอจับไปจับมาไม่ถนัดต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่าก็มีเนี่ยเม็ดเม็ดใต้ใต้ ใต้ขาฝานะครับ ขาฝาอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยสองเม็ดนะเม็ดใหญ่เม็ดเม็ดเล็กเม็ดหนึ่ง แต่ตรงนี้มันไม่มีนะครับตรงนี้ขาใต้ขาซ้ายตรงระหว่างฐานกับใต้ขาซ้ายจะไม่มีเม็ดเนื้อเกิน มาตรง ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็ จีวรกับสังกติมันมันดูมันมันชัดนะครับ ดูมีสันมี มีคมนะครับเนี่ย ก็ด้านหน้าเนี่ยไอ้ไอ้ จีวรเส้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นปากฉลามนะครับ เส้นที่ห้าเป็นปากฉลาม ด้านหน้านะครับ มาด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็ มันจะไม่ไม่มีตำหนิอะไรเท่าไหร่ ก็เป็นหลุมเหมือนกันนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นหลุมเหมือนกัน ก็ สนิมแดงก็จะมีปะปลายตามซอกเนี่ยฮะ ใต้ฐานนี้ ใต้ฐานด้านหน้าจะเยอะกว่าเนี่ย นะครับ ที่ เล็บผมชี้ไปเนี่ยเนี่ยใต้ฐานเนี่ยก็จะเยอะนะด้านหน้าเนี่ยเยอะ ด้านหลังก็เป็นปะปลายครับ มาดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานมีรอยตะไบนะมีเดือย เขาเรียกช่อชนวนใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะ มีรอยตะไบนะครับ แล้วก็มีสนิมจับเนี่ยสีแดงเนี่ย ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ ขอให้ท่านรับชมและท่านใดเนี่ยสนใจคิดว่า มันแท้ถูกใจนะครับดูให้แท้นะครับ แท้ถูกใจให้ท่าน ตีราคามานะครับพระทุกองค์ที่ผมลงคลิปนี้ผมให้ท่านตีราคานะครับ คือถ้าท่านดูแล้วมันถูกใจมันแท้ ท่านตีราคามาถ้าถูกใจผมผมปล่อยทุกองค์ครับที่ลงคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าดูว่าเก๊ท่านก็ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าท่านคงไม่เอาพระเก๊อยู่แล้ว <laughs> ท่านต้องการพระแท้ราคาถูกอยู่แล้ว แต่ราคาให้ท่านตีเองนะครับ ถ้าถูกใจผมปล่อยทุกองค์นะครับ ผมปล่อยทุกองค์นะครับที่ลงคลิป ผมก็พยายามหาพระที่ดูมัน มันดูแบบเออแบบดูคล้ายๆเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมีส่วนคล้ายบ้าง มันอาจจะไม่เหมือนทีเดียวครับผมว่าพระเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทีเดียวหรอก ยิ่งพระหล่อพระอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาสร้างทีเดียว ตามความคิดผมนะ แต่อาจารย์ท่านที่รู้หรืออะไรเนี่ยผมไม่ไปยุ่งแล้ว คือผมคิดว่าพระที่เขาสร้างเนี่ยรูปหล่อเนี่ยเขาไม่ได้สร้างทีเดียวแล้วเหมือนกันหมดอ่ะ มันมีหลายพิมพ์นะหลวงผมดูแล้วหลวงพ่อเงินเนี่ยนะ แล้วสร้างแต่ละองค์องค์ออกมาผมว่ามันตำหนิมันจะไม่เหมือนกันหรอก จะมีบ้างผมว่าเป็นหลักๆอ่ะพอมีแต่มันคงไม่เหมือนเหมือนกับสมเด็จนะครับสมเด็จมีเยอะ มันก็จะคล้ายๆกันดูคล้ายกันแต่จะให้เหมือนเดะทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ตามความคิดผมนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสนใจติดต่อมานะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เสียเวลาเข้ามารับชมก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ